ครับผมเราจะมา อันเดิมเช่นเคยครับแค่กด ไม่ใช่ พิมพ์ว่าชีวอเตอร์ครับ ชีวอเตอร์ อืม กดพิมพ์ตามว่านี้ครับ คุณจะมาเจอนี่ นอนครับ ผมก็ขอให้ให้ผมบอกนะ ไม่โดดมาแล้ว คุณ ดื่มครับ ให้คุณ ไม่ใช่ คุณกดเข้าไปทีนี้ ขึ้น อืม ที่อันเดิมครับ รอก่อนครับ ว่าก็เป็นยูทูบได้ครับ ทนน่าจะจำไม่ได้ครับ
เหม็นตดเว้ย
ผมตอนเด็กแล้ว ขึ้นโยนนั้นมาแล้ว